ทอดปลานิลค่ะวันนี้ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ทอดปลาแล้วถ้าปลาไม่สุกตรงคอนะคะเนาะ ตรงคอ เราควรทำแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมาก จับตรงหัวปลา ตรงคอปลานะคะเนาะเพราะหัวไม่มีแล้ว ตั้งอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าตรงคอมันไม่สุกใช่ไหมคะเนาะมันไม่สุกมันยังเป็นขาวๆอยู่ขาวๆเนื้อปลา ทอดให้มันไหม้อย่างนี้เลยนะคะ โอ้